เกม 24 กติกาการเล่นใช้ตัวเลขทั้ง 4 ตัวมาบวกลบคูณหารให้ได้คำตอบเท่ากับ 24 ให้เวลาข้อละ 20 วินาที พร้อมแล้วไปเริ่มเล่นเกมกันค่ะ ข้อ 1 8 1 3 9 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 8 คูณ 1 ได้ 8 คูณ 9 ได้ 72 72 หาร 3 เท่ากับ 24 ค่ะ ไปต่อข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อ 2 1 5 2 7 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 5 คูณ 1 เป็น 5 บวก 7 เป็น 12 12 คูณ 2 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 3 7 3 5 5 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 5 บวก 7 เป็น 12 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 2 คูณ 12 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 4 4 4 9 1 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 4 คูณ 4 เป็น 16 16 บวก 9 เท่ากับ 25 25 ลบ 1 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 5 4 8 3 6 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 4 บวก 8 เท่ากับ 12 12 หาร 3 เท่ากับ 4 4 คูณ 6 ได้เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 6 6 4 7 1 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 7 ลบ 4 ได้ 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 7 7 9 3 7 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 7 หาร 7 ได้ 1 9 ลบ 1 ได้ 8 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 8 9 4 6 7 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 9 บวก 7 เท่ากับ 16 16 หาร 4 เท่ากับ 4 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 9 9 7 3 9 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 9 ลบ 7 ได้ 2 3 บวก 9 ได้ 12 2 คูณ 12 เท่ากับ 24 ค่ะ ข้อ 10 9 5 9 4 เริ่ม หมดเวลา ตัวอย่างเฉลย 9 หาร 9 ได้ 1 1 บวก 5 เท่ากับ 6 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเล่นเกม 24 ด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Yeah.